วิดีโอนี้จะสอนเรื่องการทำ Pop up video ของ YouTube ใน WordPress โดยปกติแล้วในการจะ แนบคลิปวิดีโอของ YouTube เข้ากับ WordPress มันก็ทำได้ง่ายๆ ก็คือแค่ เพจ URL ของ YouTube เข้าไป มันก็สามารถจะผนวกคลิปวิดีโอของ YouTube เข้ากับ WordPress แล้วแต่ว่า วิธีนั้นมันเป็นวิธีพื้นๆ หรือว่ามันเป็นวิธีที่ เป็นปกติไป แต่ว่าวิดีโอนี้เนี่ย จะสอนถึงการทำ Pop up video นั่นก็คือเมื่อผู้ใช้คลิกไปที่รูปภาพหรือว่าคลิกไปที่ลิงก์เนี่ย มันก็จะแสดง Pop up video ของ YouTube เช่น คลิกไปที่รูปภาพ มันก็จะแสดง Pop up ของวิดีโอขึ้นมา ผู้ชมก็คลิกปุ่ม Play ก็จะเล่น เมื่อต้องการปิดก็คลิกไปที่ปุ่ม Close มันก็จะปิดวิดีโอ หรือ คลิกไปที่ลิงก์ มันก็จะแสดง Pop up วิดีโอขึ้นมา สำหรับการทำในที่นี้นั้นเราจะใช้ Plugin WP Video Lightbox ซึ่ง Plugin ตัวนี้ก็ติดตั้งง่ายๆ ก็แค่ติดตั้งปกติ จากนั้นเราก็ไปเขียนโค้ดเอา สำหรับ วิดีโอที่ผม จะแสดงนี้มันเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งในความสามารถของ Plugin ตัวนี้ หากต้องการจะ ทราบวิธีการใช้เพิ่มเติม ก็มาที่หน้า Plugin แล้วก็คลิกไปที่ลิงก์ มันก็จะเปิดไปหน้าของ Plugin มันก็จะมีตัวอย่าง ตรงนี้ก็ลองคลิกดูได้ ดาวน์โหลด Plugin ก็สามารถคลิกดาวน์โหลดได้จากตรงนี้ มันก็จะอธิบายการติดตั้ง สำหรับวิธีการ ใช้นั้นก็สามารถจะดาวน์โหลดการใช้ ปลั๊กอินได้จากไฟล์ PDF ตรงนี้ มาที่ Usage แล้วก็คลิกไปที่ WP Video Lightbox Plugin Usage Instruction มันก็จะมี ไฟล์ PDF ซึ่งจะอธิบายอย่างละเอียดของ วิธีการใช้งาน จากนั้นก็ให้ ติดตั้งปลั๊กอิน เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็มาเขียนโค้ดกัน โค้ดตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดของ ในหน้านี้ ก็เปิดแท็กขึ้นมา แล้วก็พิมพ์คำว่า video underscore lightbox underscore youtube วรรคแล้วก็ video underscore id เท่ากับ ตรงนี้ก็คือ YouTube ID หรือว่า ID ของ วิดีโอของ YouTube มาจากไหน ก็คือเมื่อเราเปิด ไปที่วิดีโอของ YouTube เนี่ย ด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับ ซึ่งก็คือ ตรงนี้นี่ก็คือ ID ของวิดีโอของ YouTube ให้เราคัดลอกตรงนี้มา แล้วก็มาเพจตรงนี้ พอเพจเสร็จแล้วก็วรรค width เท่ากับ ตามด้วยความกว้างของ วิดีโอ ใน YouTube นั้นมันจะเป็นอัตราส่วน 16:9 เมื่อเราต้องการจะให้ แสดงในอัตราส่วน 16:9 เราก็ป้อนเข้าไป อาจจะป้อนเป็น 640 คูณ 360 มันจะเป็นอัตราส่วน 16:9 ซึ่งเมื่อความละเอียดที่ 36 เมื่อมีความสูงที่ 360 เนี่ย เวลาเปิดไปแล้วมันก็จะเปิดแค่ความละเอียด ตรงนี้เป็น 360 แต่ถ้าเกิดว่าเราไปกำหนดที่ 900 คูณด้วย 560 506 มันก็จะได้ความละเอียดที่ 480p ซึ่งในที่นี้ก็จะตั้งเป็น 900 ความกว้าง 900 แล้วก็สูง 506 แล้วก็วรรค แล้วก็ใส่แท็กตัวนี้เข้าไป แล้วก็เท่ากับ จากนั้น เราก็สามารถจะทำภาพ สำหรับให้ เป็นลิงก์ก็ได้ เราก็ใส่ URL ของภาพเข้าไป โดยอยู่ในเครื่องหมายคำพูด แล้วก็ปิดแท็ก ในลักษณะเดียวกันถ้าเราต้องการจะทำเป็น ลิงก์ข้อความ เราก็ใส่ ข้อความที่ต้องการเข้าไป ในเครื่องหมายคำพูดของแท็ก ตรงนี้ หลังจากที่เราได้ ป้อนแท็กต่างๆไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะได้ในลักษณะนี้ เมื่อคลิกไป ก็จะแสดง Pop up จะสังเกตว่าเมื่อ เปิดมาที่คุณภาพแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะเปิดมาที่ 480 ซึ่งก็เป็นมาจากการที่เราตั้งค่าตรงนี้ กรอบมันก็จะใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป็น 640 คูณ 640 สูง 360 ตรงนี้มันก็จะได้แค่ 360p เท่านั้น จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็น 480p ถ้าเกิดว่าเราแก้ไขเป็น 640 กับ 360 เวลาดูภาพ ดูวิดีโอเนี่ยมันก็จะ เปลี่ยนไป นั่นก็คือจะเป็น 360p ซึ่ง คุณภาพของวิดีโอที่จะแสดงใน Pop up นั้นก็ขึ้นอยู่กับ การตั้งค่าของความกว้างและความสูงของวิดีโอ ในโพสต์หรือว่าในเพจนั่นเอง